นี่ครับเลขไม่อยู่ที่โอ้โหใช้คุ้มกันเลยทีเดียวเก็บของได้ด้วยนี่นี่ตรงนี้เ่าก็เปิดได้ด้วยซื้อโต๊ะแถมรถนะครับ <c oughs> นอนสบายเลยไปคนขับก็ขับไปครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่ออโอโตนะครับเต็มนนนยๆคุยไง,ไง่ายๆขายบ่แพงฝากกดไลค์กดซับสไครป์กดติด like, ตามเป็นต,ต่ออโอโตไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดชมรถส,รยสวยๆเข้าใหม่นะครับที่ผมจะรีวิวในทุกๆคลิปนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่าได้รถ Compact SUV ที่ยุคหนึ่งนะครับเป็นที่นิยมนะครับปัจจุบันเองก็ยังเห็นวิ่งเยอะแยะในท้องถนนนะครับหลายคนอาจจะมองถึงข้อด้อยของของเขาในยุคนี้นะครับแตด้วยการเวลาที่ผ่านมาด้วยราคาที่ลดลงนะครับคันนี้ผมบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ149,000าบาทนะครับ149,000บาท หลายท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่พผมเห็นในตลาดมันขายอยู่แสนต้นๆก็มีนะแสนสองแสนสามหรือไม่ถึงแสนก็ยังมีอยู่เลยก็อยากจะเล่าต่อไปเลยนะครับว่าคันนี้นะครับเจ้าของเดิมท่านรับราชก,การนะท่านก็เอาง่ายว่าดูแลดีแหละนะครับมีรถหลายคันเพราะฉะนั้นคันนี้จึงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทําอะไรไปบ้างแล้วรถแสนกว่าบ,บาทหรือไม่ถึงแสนนะ่ะเขาได้ทําให้แบบนี้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อย ก็สิ่งที่เห็นหลักๆเลยนะครับในเรื่องของสีก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะชอบหรือไม่ชอบก็ว่ากันไปนะครับในเรื่องของสีที่คงเห็นนะฮะด้านข้างเจ้าของเดิมมีการทําสีมานะครับเป็นสีบอลเงินนะครับสีบอลเงินตัดกับสีดาแล้วแต่จะชอบนะแล้วก็ล้อนะครับล้อเดิม5ก้านของฮอนด้าเลยนะครับขอบ15นิ้วยางเป็นแม็กซินะครับตัวนี้เป็นแม็กซิดเจ็ดร้อยขับเคลื่อนสีล้อแบบฟูลไทม์เนะาะซาเซียวีก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเป็นรถอนเนกประสงค์จริง สามารถที่จะท่องเที่ยวนะครับไปแคมปิ้งก็ได้แล้วก็มีแหลกหลังคานะครับที่ใส่มาให้เป็นถาดนะครับใส่ของขนาดใหญ่ซึ่งผมมองว่าถ้า C R V เดิมๆเลยถ้าไม่มีนะผมดูมันโลนๆนะครับอันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งมาเพิ่มนะครับตรงรุ่นนะครับถ้า C R V เขาจะมีฝาครอบเขาจะมีฝาครอบอยู่ด้านในนะครับก็จะดูหลังคาเขาจะดูเรียบเรียบเหมือนใส่แหลกไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันจะเหมือนอติดกับตัวรถนะครับแต่ มันจะมีฝานะครับฝาปิด4จุดเลยต้องใส่ให้ตรงรุ่นด้วยนะครับเขาจะมีตัวล็อกแล้วก็ยื่นออกมาเพื่อใส่บาร์ตรงนี้นะครับเป็นคานขวางตรงนี้แล้วก็เ็ษปุ๊บถึงจะใส่เป็นแหลกตัวนี้ได้นะครับนี่ถือว่าตรงรุ่นสวยงามนะครับมีมาให้ครบมาถึงด้านหลังนะครับอันนี้ย้ํากันก่อนนะสีก็มีบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ไม่ได้ชนนะครับอันนี้คือให้ดูเพราะว่าเจ้าของเดิมด้วยความที่ป็นสีดําด้วยแหละนะครับแกดูแลดียังไงมันอาจจะมีบ้างนะฮะ ยางอะไรนะครับยางอะไรก็ตรงรุ่นครับแม็กซี่เจ็ดร้อยดูครับยังไม่ได้ใช้เลยนะครับยางอะไรยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยโชเลยนะครับไม่ต้องมีฝาคงฝาครอบนะครับโชวเห็นไหมปัดเงามาสวยงามนะครับอันนี้สวยงามจริงโดดเด่นเห็นแต่ไกลนะด้วยความที่ไฟเลี้ยวอยู่สูงนะครับไฟเบรกอะไรไฟถอยต่างๆเป็นคานยาวอย่างเงี้ยสองข้างนะครับดูดีนะครับท้ายก็ยังดูสวยๆอยู่จริงๆผมว่ายังดูร่วมสมัยอยู่นะด้วยบอดี้ขนาดนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะพาชมก็คือในเรื่องของความอเนกประสงค์เขาเบื้องต้นเนี่ยเปิดประตูแบบแบบตู้กับข้าวแบบประตูบ้านเลยนะฮะเดแบบหน้าต่างบ้านนี่แหละนะครับเปิดอย่างนี้เลยนะครับมันก็โอเคบางทีอาจจะดูเหมือนมันเสียพื้นที่ในเรื่องของการเปิดแต่ผมว่าอย่างเงี้ยมันไม่ต้องห่วงเรื่องความสูงด้วยความที่รถมันไม่ได้สูงมากถ้ามันเป็นลักษณะเปิดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องกลมเพราะเปิดอย่างเงี้ยมันก็จะดูกว้างนะครับกว้างแน่นอนนะมีที่ให้ของเห็นไหมเขาให้รายละเอียด ผมชอบรายละเอียดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ารายละเอียดเป็นยังไงมีที่ให้ของนะครับมีช่องเก็บของที่เป็นตะข่ายนะครับช่องเก็บของตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็นี่นี่อันนี้เขาจะมีสวิตช์เปิดนะครับด้านหน้านี่ตรงนี้เขาก็เปิดได้ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสามารถที่จะหยิบของได้เห็นไหมอันนี้อันนี้ประสงค์แล้ว <laughs> นะครับนี่อันนี้ประสงค์อีกอย่างก็คือ มีราวนะครับสองข้างไว้แขวนเสื้อผ้าเห็นไ,ไหมครับมีราวยาวไปงี้นะครับเวลาถ้าเป็นรถทั่วไปก็จะเป็นมือจับแบบด้านหน้านะครับจับมันก็จะเล็กนิดเดียวแต่ตัวนี้เป็นบายาวขวางไปตรงนู้นเลยเพื่อที่จะให้วางอ่าเขาเรียกว่าเป็นห้อยเสื้อผ้าได้นะครับแล้วนะครับนอกจากห้อยเสื้อผ้านะอันนี้ผมเห็นอีกอย่างนึงก็คือแขวนเปเด็กได้เลยนะครับนี่ใครมีลูกเล็กนะครับที่เดินทางอะไรต่าง เอาเปนี่เปเล็กๆมาแขวนนะไวลูกได้เลยเพราะว่าเบาะแถวที่สองเขาพับขึ้นไปด้านนู้นได้เดี๋ยวผมพับให้ดูเดนะเช่อมนี่โอเคอันเนี้ยพับอย่างงี้นะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะลึกไปถึงตรงนู้นเลยนั่งสบายมีโต๊ะอนเนกประสงค์แถมมากับรถในยูนั้นเขาบอกกันว่าเป็นโต๊ะซื้อโต๊ะแถมรถนะครับ เพราะบางคนซื้อเพราะว่ามันได้โต๊ะอเนกประสงค์นี่แหละนี่โต๊ะปิกนิกตัวนี้นะครับนี่หลายท่านก็อาจจะเห็นแล้วแหละนะครับแต่ผมก็อยากให้ดูว่าเออเนี่ยมันใช้งานได้อย่างดีเลยนะจริงๆผมก็มองว่าถ้าถ้าเอามาใช้งานทั่วไปในลักษณะครอบครัวนะครับเป็นโต๊ะแคมปิง้งคาอะไรต่างๆได้ดีเลยนะครับฮอนด้ Honda, ยังไม่ลืมให้รายละเอียดนะเห็นไหมแขวนวางของแขนของได้ด้วยเพิ่มเติมนะครับ ค่าผมูชมคงเห็นไปแล้วแหละนะครับภายในที่เจ้าของเดิมท่านไปอัปเกรดมาเป็นเบาะนะครับสีแดงกลิ่นอายของ m e r c e d e เ b สเบนซ์ CLS CA CLK มาเลยทีเดียวนะครับสําหรับเบาะสวยมากนะครับหุ้มเข้ารูปได้ดีมากเลยนะครับดูสวยงามแล้วก็มีความสปอร์ตนะครับแกนอกเหนือจากาหุ้มเบาะใหม่แล้วนะครับแผงประตูด้วยนะเห็นไหมแผงประตูแกก็หุ้มมาให้เรียบร้อยนะครับ คือทามาทั้งทีก็ทําทั้งชุดเลยนะครับเซเองเนะี่ยมีในเรื่องของที่วางแก้วนะครับที่เป็นอเนกประสงค์อยู่แล้วนะครับจริงๆเซียวเขาเนี้นเป็นแบบ Walk กทก็คือเป็นการเดินนะครับเดินจากเด็กเดินนะเดินมีผู้ใหญ่ก็ได้เดินจากด้านหน้าไปด้านหลังได้เพราะว่าพื้นที่เขาจะเรียบเพราะเขายกเรื่องของเกียร์ ear, แล้วก็เบรกมืออะไรต่างๆไปไว้ด้านบนนะครับเพื่อที่อันนี้เดินง่ายนะครับตัวนี้ตัววางของนี่ก็มีมาให้แต่ว่านีเราเอาลงก็ได้ เจ้าของเดิมใส่บาะตัวนี้มาไม่พอนะนี่มีที่วางมีกล่องตัวนี้ด้วยแน่วางของไอวางแขนนะขนาดใหญ่เก็บของได้ด้วยนี่มีออปชั่นออปชั่นเยอะมากเลยครับนี่ใช่ไหมครับอนอกจากจะพักแขนเท้าแขนได้อย่างเดียวแล้วก็ยังมีที่เก็บของเนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะเนี่ยจริงๆของเขาจะเป็นแค่นี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้เจ้าของเดิมท่านทามาดีเลยนะอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่อยากจะนําเสนอก็ หลายท่านก็อาจจะเห็นแล้วแหละรู้วิธีการใช้งานแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้นิดนึงนะครับถ้าเป็นรถครอบครัวจริงๆมันต้องใช้งานเดินทางไกลเนี่ยได้สบายจริงๆนะครับเบื้องต้นนะครับถอดเบาะเบาะไปก่อนนะครับปรับเบาะตัวนี้เดินหน้ามา้สุดนะครับแล้วปรับตัวนี้เอ็นลงไปนะครับนี่เห็นไหมครับเบาะจะสามารถต่อกันได้อย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะปรับให้อนเอ็นได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน นี่มันจะเป็นลักษณะนี้ครับท่านผู้ชมครับเออ,อสบายใช่ปะนี่นอนสบายเลยเอัคนขับก็ขับไปครับเราก็นอนนะฮะอาจจะมีทีวีดูหรือว่าเล่นโทรศัพท์ไปก็ได้นะครับว่าด้านหลังก็จะมี power outlet ให้นะครับนี่อย่างนี้เลยโอ้โหชอบชอบชอบอันนี้อันนี้อันนี้ชอบอันนี้ชอบโอเคผมชอบอย่างบางแดดขนาดใหญ่ใหญ่จริงครับเนี่ยมีที่มีกระจกนะครับให้สองฝั่งแต่ว่า คือบานใหญ่มันบังแดดได้จริงๆบางคันนี่คือมันได้นิดเดียวก็แล้วแต่นะบางทีบอกโอ้มันใหญ่มากมันก็จะบังทัศนวิสัยก็ก็จุดประสงค์คือมันบังแดดไงมันก็ต้องเอาไว้บังแดดมันต้องบังแดดได้นะเครื่องเล่นเดิมได้ครับตัวนี้เป็น2ดินก็ทุกวันนี้ไปเปลี่ยนเป็นจอจอ Android อะไรต่างๆนะครับตรงรุ่นใช้ได้กันเป๊ะได้เลยนะครับหรือนะครับตรงนี้อาจจะเป็นเครื่องเล่นเดิมอะไรต่างๆอยากอนุรักษ์ไว้บางคนใส่จอตรงนี้ก็มีนะครับเพราะตรงนี้เป็นช่องเก็บของ <S <S ใช่ไหมเขาให้ช่องเก็บของมาเยอะจริง แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับใช้งานง่ายอยู่แล้วสําหรับสไตล์ CRV ปัญหาประจํารุ่นอีกอย่างเล่าให้ฟังนะครับก็คือไฟพวกนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับไอตัวลูกบิดอะไรต่างเนี่ยนะมันจะมีไฟตอนกลางคืนนะครับหลอดไฟมันเสียเปลี่ยนได้รัสดามีนะครับนี่เห็นไหมช่องเก็บของตรงนี้ก็มีวางมาให้เลยบางคนวางประกงประก,กาแว่นตาหรือของเล่นๆน้อยพระเพื่ออะไรวางได้หมดเลยนะครับนี่ฮะคู่มือบุ๊กเซอร์วิสน่าจะมีนี่เห็นไหมบุ๊กเซอร์วิสอะไรต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ ไอ้ที่เห็นเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับบินนะครับบินค่าซ่อมเดี๋ยวดูเลขไม้กันนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูแน่ฮะสตาร์ทชึ้งเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไม้ก่อนนะอ่านี่ครับเลขไม้อยู่ที่5 7 0 0 0 0เมกิโลโอ้โหใช้คุ้มกันเลยทีเดียวนะครับลูกค้าตกใจเลยเฮ้ยไม่ห้าแสนเลยเหรอนี่อ่ะพวงมาลัยก็ตามตามเขาเรียกอ,อะไรเลขไม้กับพวงมาลัยการใช้งานตรงกันเห็นไหมครับอันนี้แอร์แบกคู่นะอ่ะ ว่ากันเลือก,กหม่เลขอหม้ห้าแสนกว่าโหพี่เลขอกไม่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอใช้งานเยอะจังแล้วเครื่องจะมีปัญหาไหมแน่นอนครับเครื่องมีปัญหาครับแต่เปลี่ยนเครื่องให้แล้วครับคือเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่แล้วเพราะฉะนั้นเองถ้าหลายคันนะครับไม่น้อยกว่านี้อย่างไม 200, 000, ่สองแสนไม่สองแสนห้าสองแสนเจ็ดหรือแสนแปดอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าไม่แท้หรือไม่แทแล้วนะเอาว่าไม่สองสามแสนแล้วกันทั่วไปถ้าไม่เปลี่ยนเครื่องหรือ ถ้ายังใช้เครื่องเดิมอยู่เนี่ยนะครับโอกาสมีปัญหาหลายๆอย่างสูงมากนะครับเพราะเครื่อง K 2 0เครื่อง2000ซีซีเนี่ยมันเปราะนะครับมันสู้เครื่อง,งอ K 2 4่ไม่ได้แต่ K 2อ K 2 0เนี่ยถือว่าใช้งานได้คุ้มแล้วแหละนะครับตามอายุของเขาเลยครับแต่ตัวนี้เปลี่ยนเครื่องให้ใหม่ลงเล่มให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องยนต์เลขไม,ม่ก็เอาว่าอีกอย่างหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวยวเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยแล้วกันนะพี่ๆ ถ้าเปลี่ยนแต่เครื่องนะมันก็มีปัญหาเหมือนเดิมแหละนะครับเพราะรุ่นนี้อาการประจํารุ่นก็จะมีอยู่2อสอย่างที่หลักๆนะครับก็คือจะมีในเรื่องของแอร์ Air นะครับคอมแอร์ Air, ระบบแอร์ต่างๆเนี่ยจะชอบมีปัญหามันไม่เย็นอ่าโอเคอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังต่อว่าอันนี้นะครับแอร์ Air. นี่ครับแอร์เพิ่งไปทํามานะครับแอร์ไปทํามาแล้วนะครับตัวนี้4ี่พนะครับอันนี้เป็นเนี่ยมอเตอร์พัดลมสายพาน น้ำยาแอร์คอดประกอบอะไรทุกอย่างนี่อยู่นี่อีก3,6 0 0นนะครับอันนี้ทํามาแล้วหมื่นกว่าบาทนะครับล้างระบบแอร์ทั้งหมดเลยเห็นไหมอันนี้หมื่นกว่าบาททํามาให้ระบบแอร์นะครับเห็ุ่นี่ับินทั้งหมดเลยไม่ไล่ให้ฟังเยอะนะเอาแค่หลกักๆแล้วกันนะครับเอาแล้วก็อะไรนี่อันนี้จะเป็นช่วงล่างนะครับจะเป็นโช๊คช่วงล่างเนี่ยโช๊คหน้าแท้นะครับลูกบากอ่าคันชักอะไรห่ะยางกันฝุ่นอะไรต่างๆนะครับ สำหรับยางด้วยนะครับทั้งหมดเลยอีก12,800บาทนะครับอันนี้คือบิน2บินเนี่ยเป็นอู่นอกนะครับแต่จริงๆเจ้าของเดิมท่านก็อะไรที่มันสามารถที่จะเข้าเช็คระยะที่อู่ที่ศูนย์ได้นะครับเห็นไหมบินนะครับอุบลพันธ์ทองนะครับเนี่ยเข้าเช็คศูนย์คืออาจจะอายุเยอะนะฮะแต่ก็มีบินมีรายการซ่อมอะไรต่างๆให้ครบหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอ่าโอเคเครื่องยนต์เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเครื่องลงเล่มเห็นไหมครับใหม่มากเห็นไหมครับ ไอวีเทคดอทนะครับสวยงามตามแบบฉบับของ Honda แล้วนะครับช่วงล่างเปลี่ยนให้ใหม่ทําให้ใหม่แล้วหมื่นกว่าบาทระบบแอร์อีกหมื่นกว่าบาทอีกอย่างที่ชอบมีปัญหาก็คือแหลกพวงมาลัยนะครับมันชอบรั่วรั่วแล้วก็จะตื้อตื้นครับเลี้ยวยากนะครับตัวนี้อันนี้จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับบินอยู่ในนี้อันนี้ไม่อธิบายเยอะเดี๋ยวจะว่าเออมันเล่าให้ฟังเสียเวลาก็เล่าให้ฟังแค่ว่าทําอะไรไปบ้างแล้วก็มันจะคุ้มค่าไหมคุ้มค่าแค่ไหนมันจะคุ้มค่า แค่ไหนกับราคา149,000บาทไปซื้อคันละแสนสองหรือไม่ถึงแสนมาซ่อมมาทำดีกว่าก็แล้วแต่นะครับแต่คันนี้ผมคิดว่าทุกอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือคุ้มแน่นอนสำหรับใครที่หารถเป็นรถคอมแพกเอสอาจจะเป็นคันที่2คันที่3ของบ้านก็ได้นะไม่จําเป็นต้องว่าซื้อไปใช้งานหลักๆอย่างเดียวอาจจะเป็นท่องเที่ยวหรือว่าเป็นรถที่เคยอยากได้น,นะครับเป็นรถสะสมไปก็ว่ากันไปสําหรับคันนี้นะครับไยไม่ให้นะย้มกันดีกทีนะครับ โอเคใครที่สนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย0984414994นะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีวันนี้สวัสดีครับ